มาเนาะค่ะมื้อนี้เมนูน้ำยาข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะน้ำยากะทิค่ะมื้อนี้มาเด้อพี่น้อง เฮาก็มาเคี่ยวกะทิค่ะบัดเฮาก็มาใส่เครื่องค่ะแล้วก็เคี่ยวอีกพี่น้อง เอาลงไปเอาลงไปค่ะ ให้มันขึ้นหนาเคี่ยว ให้พริกแกงขึ้นหนาเนาะค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ เคี่ยวค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆบาดขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาใส่น้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะน้ำปลาแดกที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะเนาะต้มสุกแล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะมาใส่ให้มันเฮาต้องการกินปริมาณส่ำใดจักคนจังซี่เฮาก็ใส่น้ำลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะใส่ไปก็คนไปนำพี่น้อง ใส่เบิดเครื่องเลยพี่น้อง มาขั้นตอนต่อไปเฮาก็ใส่ผงนัวเนาะพี่น้องเนาะใส่ไผอยากแซ่บหลายก็ใส่หลายเนาะพี่น้องใส่เข้าไปโลด ใส่เข้าไปมันก็น้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะน้ำตาลจ้ะ ไผอยากใส่หวานแห้งก็ใส่อีกเนาะพี่น้องทางนี้มักหวานจ้ะหวานขั้นตอนไปก็รสดีเนาะเนาะรสดีใส่ไปหน่อยมันแซ่บพี่น้อง มันแซ่บ มานี่น้ำปลาที่พะรสพี่น้องบีบลงไปอยากนัวก็บีบลงไปจ้ะ เอาใส่หลายเอาซิมบางน้ำเลยพี่น้องอันนี้ลูกชิ้นปลาหน่อยเอาใส่ลงไปค่ะ นี่อยากกินหลายก็ใส่สองถุงพี่น้อง ถุงเดียวมันบ่อิ่ม ครอบครัวใหญ่ค่ะ ใส่ไปสองถุงเลยพี่น้อง ค่ะ มานี่เฮาก็มาใส่กระชายเนาะค่ะเนาะกระชายโรยลงไปค่ะ โรยไปปั๊บแล้วบาดนี้เฮาก็ใส่ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูดลงไปโห้ยนะให้สีสันมันงามค่ะ แล้วก็ใส่พริกล้อค่ะบาดนี้พริกสดลงไปบาดนี้ คนพี่น้องคน ให้มันเปื่อย ค่ะมันเปื่อย แล้วก็ใส่ตีนไก่เนาะพี่น้องเนาะใครอยากใส่แซ่บก็ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะ ใส่เข้าไปหลายๆจ้ะ คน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  ใส่ไปหลายๆจ้ะ คนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เมนูเฮามื้อนี้ก็น้ำยาข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะใส่ปลาตัวหนึ่งปลานิล เนาะค่ะ คนไปเรื่อยๆพี่น้อง มันก็บ่ค่อยมันปานใดค่ะกะทิบ่หลายจ้ะ มาขั้นตอนต่อไปเฮาก็ใส่หอมสดเนาะค่ะโรยหน้าค่ะหอมสดโรยหน้าลงไปจ้ะ หอมสดโรยหน้าจ้า สีสันสวยงามค่ะพี่น้อง ตักสิกินหยังแต่ละมื้อพี่น้องก็เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนี่ล่ะกินเฮ็ดเมนูได้ กินง่ายๆพี่น้องแต่ว่ากินได้เบิดครอบครัวล่ะจ้ะ แล้วก็คนลงไปจ้ะ คนพี่น้องมา เท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ